สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้า รอบเช้านะครับผมวันที่ 8 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดเมื่อวานนี้ก็ เสียดายเนาะเด่นมาอยู่ ฟันถูกอยู่น่าแต่เจาะไม่มา น่าเสียดายจริงๆ 45045 นะเมื่อวานให้ 4 กับ 3 เนาะ ฟัน 4 ไม่มี 45 เลยนะเสียดายมาก 3 ตัวนะ 3 ตัวก็ไม่มี 5 เนาะ ขาด 5 4 มาแล้ว 0 นะ 0 มีแล้ว ไม่มีแต่ 5 เสียดาย เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เข้าภาคบ่ายนะครับผมนะเข้ารอบบ่ายนะ รอบเช้า ไม่มา วันนี้ก็นี่เลย 4 กับ 5 4 กับ 5 นะครับก็จะมี 46 47 49 ครับผม56 57 59 ตัวกัน 42 52 40 แล้วก็ 41 เน้นที่ 4 ขอให้เป็น 4 ขอให้มี 4 ตัวเน้น 46 47 49 แล้วก็ 57 46 47 49 57 นะครับผม สำหรับเลข 2 ตัวครับผมนะก็ ขอให้มี 4 กับ 5 มาต่อไปเรามาดู 3 ตัว 3 ตัวเน้นที่ 4 467 469 462 479 472 492 ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับแนวทาง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ